อ้าว เด็กๆมากันแล้วเหรอคะ ครูนกเล็กกำลังตรวจความสะอาดของน้องถูกใจอยู่เลยค่ะ
เอ๊ะ ว่าแต่ครูนกเล็กจะตรวจความสะอาดอยู่ไปทำไมกันนะคะ
ถ้าอยากจะรู้
ก็ไปดูบันทึกของหนูดีสิคะ
บันทึกของหนูดี ตอนที่สามต้องรักษาความสะอาด
พี่กระดาษค่ะ
พี่ต้นกล้าครับ
พวกเราคือพี่สะอาด
พี่สะอาด
วันนี้เราทั้งสองจะมาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงน้องๆในการดูแลรักษาความสะอาดค่ะ หนูดีตัดเล็บให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะ พี่กระดาษ
พรุ่งนี้พี่จะมาตรวจเล็บของหนูดีอีกครั้งนะคะ
เสื้อของกอกูสกปรกมากเลย เมื่อกลับถึงบ้านกอกูต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ
ครับพี่ต้นกล้า
พรุ่งนี้เราทั้งสองจะกลับมาตรวจสอบความสะอาดของน้องๆกันอีกครั้งนะครับ
น้องๆอย่าลืมล้างมือตามที่สอนเมื่อกี้บ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนทานอาหารด้วยนะคะ ค่ะ
ตัดเล็บเสร็จแล้วจ้า
แม่คะ วันนี้พี่กระดาษและพี่ต้นกล้า สอนวิธีล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ
ดีมากจ้า หนูดีต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย
วิธีล้างมือให้สะอาด หนึ่ง ฟอกฝ่ามือและง่ามนิ้วมือด้านหน้า สอง ฟอกหลังมือและง่ามนิ้วมือด้านหลัง สาม ฟอกนิ้วและข้อนิ้วมือด้านหลัง สี่ ฟอกนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง ห้า ฟอกปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง หก ฟอกรอบข้อมือทั้งสองข้าง เราต้องรักษาความสะอาดของร่างกายอย่างสม่ำเสมอ
สวมเสื้อผ้าที่สะอาดทำให้ตัวของเราไม่สกปรก ไม่เหม็น
กินร้อนช้อนกลาง อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
เด็กๆอย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ